กราบนมัสการ องค์หลวงตาสุริยา อย่างยิ่งและขอกราบเคารพ พระเถรานุเถระและคณะสงฆ์ทุกท่าน เจริญในธรรมแม่ชีและญาติโยมทุกคน กับผมพระอนุพงศ์คุณากโร อยู่วัดเจริญสุขจังหวัดสระแก้วครับ ติดชายแดน กัมพูชา พรรษานี้พรรษาที่6แล้วครับ การที่ได้มาปฏิบัติที่วัดโสมพนัสนี้มา เป็นครั้งที่3นะครับของโครงการ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิรกวีครับ ได้มาครั้งแรกรุ่นที่6รุ่นที่6นี้ก็20กว่าวันครับ20กว่าวันก็ ไม่ได้อะไรได้แต่ศรัทธาเพราะว่า <laughs> เรามาเจอสายหลวงพ่อเทียนครั้งแรก เราก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ เรื่องสติเท่าไหร่ พอมา รุ่นที่7เดือนหนึ่งครับเดือนหนึ่งอัดเต็มเลยครับ มาเดือนหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้อยู่กุฏเดี่ยวอยู่ กุฏรวม ก็จะออกจะวุ่นวายนิดหนึ่ง การปฏิบัติ สภาวะก็ยัง ไม่เท่าไหร่ครับมี มาปีที่แล้วที่ว่าเดือนหนึ่งนี่ สภาวะมีให้เห็นนิดหน่อยครับ ตอนวันสุดท้าย นี่ ช่วง ที่เรา ปฏิบัติเดินกำลังสู้กับ ความคิดอยู่ ระฆังพอระฆังดังช่วงเย็นทำวัดเราก็ เดินออกจากทางจงกรมจะไปเข้าห้องน้ำ เราก็ไม่มีสตินะไม่ได้กำหนดลืมเลยตอนนั้นแต่พอ หยิบ อุปกรณ์ ที่จะไปอาบน้ำมันก้มมาดูเท้าตัวเองแล้วมันรู้สึกว่ามันเดินเองมันรู้สึกตัว เห็นมันเห็นเท้าเดินเองเหมือนหุ่นยนต์มาเอ๊ะมันไม่เหมือนไม่ใช่ของเราเลยมันก็ตกใจ มันเห็นตอนนั้นครับมันเป็นวันสุดท้ายพอดีมันก็เลยไม่ต่อเนื่อง ก็เลยได้มาคอร์สนี้อีก มาคอร์สนี้ก็ ยังไม่ได้อะไรเลยครับ ยังไม่ผ่านความคิดนะครับความคิด เยอะมากเลย
อารมณ์ไหนมารบกวนพระอาจารย์บ่อยที่สุดครับคอร์สนี้เนี่ย
อะไรนะครับ
มีอารมณ์อะไรมารบกวนพระอาจารย์บ่อยที่สุดครับ
อ๋อ มัน มันเป็นเรื่องอดีตกับ ราคะครับ สองตัวนี้เยอะมากครับ เป็นเรื่องเก่ามั่งปรุงใหม่มั่งครับ <laughs> เรื่องเก่าแต่มาปรุงใหม่ <laughs> บางทีเราก็ทำไมมันคิดเก่งจัง
ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนาะพระอาจารย์
ครับครับ
พระอาจารย์มีวิธีจัดการมันยังไงให้มันสั้นลงให้มันเกิดขึ้นไม่นานอย่างเงี้ยครับ
ก็ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงพยายามกำหนดแล้วมันก็ไม่หาย ผมก็ใช้ การหยุดเดินแล้วก็สูดลมหายใจแรงๆครับ3 ที ก็มันก็ค่อยคลายคลายปุ๊บพอมันคลายหายไปแล้วก็เริ่มใหม่ครับ เริ่มใหม่สักพักมันก็เป็นอีกแล้ว <laughs> ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
แล้วมีวันไหนที่พระอาจารย์รู้สึกประทับใจกับการภาวนาของตัวเองบ้างครับ
วันที่ฝนตกครับ
เป็นยังไงครับพระอาจารย์
เดินอยู่รูปเดียวครับที่หลวงตาบอกว่าใครจะเดิน ข้างนอกก็ได้ข้างในกุฏก็ได้ ออกมาเดินคนเดียวมันรู้สึกว่าสบายเงียบฝนตกก็เดิน มันเดินเหมือนเด็กเดินเล่นน้ำครับมันมีความสุขมันยิ้มในใจทำไมมันสบายอย่างนี้ แต่มันก็ไม่มีสภาวะอะไรมันรู้สึกแค่สบายอย่างเดียวมันเดินแบบ เหมือนมันยิ้มในใจมีความสุขเหมือนเด็กเด็กเล่นฝนเล่นน้ำเนี่ยครับ เดิน จนระฆังดังนะครับ ประมาณเนี้ยครับ
15 วันภาวนามาร่วมกันเนาะพระอาจารย์เห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองในมุมไหนบ้างไหมครับรู้สึกว่าเอ้ามุมนี้เราก็เปลี่ยนไปนะ อันนี้จากที่เคยโกรธมันก็เหมือนไม่โกรธจากที่เคยโลภก็เหมือนไม่โลภอะไรอย่างนี้มีไหมครับ
อ๋อ มันสังเกตตรงที่ว่า เวลาใครพูดหรือว่าเราได้ยินใครพูดเงี้ย มันไม่พอใจหรือมันอะไรมัน จะรู้สึกว่ามันพิจารณามากขึ้นครับมันแบบว่ากำลังแบบคนนี้มันพูดอย่างนี้นะอ๋อเรื่องของเขา เราไปทุกข์ไอ้แค่ลมปากเขามันก็บ้าโง่แล้วก็ด่าตัวเองมันเริ่มจะเข้าใจครับมันประมาณนี้ครับอาจารย์
อารมณ์มันไม่ต่อยาวเนาะอาจารย์
ครับ
เอาสุดท้ายนี้พระอาจารย์อยากไปมาหลายปีแล้วอยากฝากอะไร นี่แต่ผมจำพระอาจารย์ได้นะพระอาจารย์เคยบอกว่าจะมาจำพรรษาด้วยกันอยู่ อาจารย์ยังไม่มานะครับเนี่ย
ก็อาจารย์ก๊อตก็ชวนทุกปีครับแต่พอดี ตั้งใจไว้ว่าจะช่วย โครงการท่านเจ้าคุณให้ครบ5 ปีครับเพราะว่าท่านก็เปรียบเสมือนผู้มีพระคุณครับท่านเจ้าคุณกับอาจารย์อ้ำคือได้มาเจอ การปฏิบัติแบบนี้ผมก็ไม่เคยเจอมันรู้สึกว่าจิตใจมันพัฒนาขึ้น เมื่อก่อนผมก็ ปฏิบัติ สายวัดท่าซุงครับมโนมยิทธิครับ ตอนเด็กๆมันก็แจ่มใสดีครับเห็นนู่นเห็นนี่พอเริ่มทำงานผ่านโลกมาเยอะพอไปปฏิบัติใหม่มันก็ มืดตึ๊บหมดเลยครับ มันคงไม่ไหวแล้วก็เลย ต้องหารีบหาทาง หาครูบาอาจารย์ปฏิบัติ เพราะว่ามันเห็นสังคมพระเราทุกวันนี้นะ ที่ผมไปเห็นในนรกนะ ไอ้จีวรนะครับ กองเป็นภูเขาเลยครับ ส่วนที่พระที่ตกนรกเนี่ยเยอะมากเลยครับ สมัยเด็กๆที่เราเคยฝึกเราเห็น ตอนนั้นเราก็ไม่เข้าใจนะ
มีจีวรพระอาจารย์อ้ำไหมครับ
<laughs> ผมก็ไม่รู้ของใครบ้าง มันเยอะเยอะเป็นกองเป็นภูเขาเลยครับ
อ๋อไม่มีนะครับ
พอเริ่มฟังธรรมะเริ่มได้มาบวชครูบาอาจารย์พูดมามันจริงหมดเนี่ยเหมือนที่เราไปเห็นตอนเป็นเด็กเลย ก็เลยเราก็เลยคิดว่าถ้าเราบวชแล้วปฏิบัติแล้วมัน ไปไม่ถึงไหนอย่างนี้สงสัยจะไม่รอดนะก็เลยพยายามหาก็เลยมาเจอเนี่ยครับ ก็เลยเอาของ สติแบบเคลื่อนไหวนี่ก็เอาไปกลับไปใช้ที่วัดครับ แล้วก็พยายามทำให้ตัวเองแบบ ยังไงก็ชาตินี้ก็ ไม่ตกอบายอย่างเงี้ยครับก็ยังหวั่นๆอยู่
ดีขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับมาชาร์จแบตให้ตัวเองปีละครั้ง
ครับดีขึ้น ครับครับ จิตใจดีขึ้นครับมัน
ครับ
เหมือนท่านเจ้าคุณว่ามีหวังเรามีหวังครับ <laughs> มันมีหวังจริงๆนะครับ
ครับเอาสุดท้ายนี้พระอาจารย์ฝากอะไรถึง
ก็ไม่มีอะไรครับก็ ธรรมะมันก็ผมว่ามันอยู่ที่ผู้ปฏิบัติครับใครปฏิบัติถึงคนนั้นก็ได้ครับ สุดท้ายก็ พระพุทธเจ้ารู้ธรรมใดเห็นธรรมใดขอให้ทุกท่านทุกคนรู้ธรรมนั้นเห็นธรรมนั้นทุกท่านทุกคนเถิด